พี่น้อง FC ของเสกขายรถบรรทุก6ล้อครับมื้อนี้ได้6ล้อ115ไหมครับ NPR ครับรถห่างแท้100%ครับรถ115แท้ครับเบื้องนี้ครับ115แท้จะมีแบบนี้นะครับนี่โครงสร้างนะครับเครื่องดีเกียร์ดีครับนี่บ่ต้องห่วงครับเครื่องดีเกียร์ดีสภาพดีเบิดครับรถสีบางเดิมครับพี่น้องสีบางเดิมเลยพี่น้องอันนี้ก็มีตำหนิจังหน่อยอันนี้สั่งมาให้แล้วพี่น้องสั่งมาซื้อให้แล้วบ่ต้องห่วงนะมึงนี่บ่ใช่ปัญหา เอาบัดนี้สิบอกก่อนบอกราคาพี่น้องก่อนเลยบอกราคาโปรโมชั่นพิเศษพี่น้องเอามาถือขายถือ260,000ต่อรองได้นิดหน่อยพี่น้องมาฮอดต่อรองนิดหน่อยขันผู้ใดมาต่อไปส่งฟรี200กิโลยังมาอีกรถพี่น้องยังมาอีกยังอีกเงินรถก็หลายรีวิวก็น้ำตามถนนตามความเป็นจริงครับมาเบิ้งนี่ทะเบียนขอนแก่นพร้อมโอนทุกอย่างพร้อมโอนดีเบิดสภาพเรียบร้อยดีเบิดมาเบิ้งภายในวันนี้ พี่น้องเบิ้งภายใน ภายในเนียบนี่พี่น้องเบิ้งเนียบ เนียบนี่เห็นบ่เนี่ยเบาะเกียร์เดิมทุกอย่างเดิมพวงมาลัยดี ยางข้างหน้าไหมยางหน้าไหมได้พี่น้องยางหน้าไหม ข้างหลังยางเรเดียนเรียบร้อยไม่ต้องห่วง ทุกอย่างพร้อมลบไม่กันหมาเรียบร้อย บัดนี้มาเบิ่งคัสซี่ คัสซี่นี่บ่ต้องห่วงเลยครับ บ่มีผูมีพังบ่มีของมีค่าพี่น้องมึงพุ่นน่ะบ่มีผูมีพังเบิ่งมือผมลูกครับ จริงเลยครับคัสซี่จริงแหนบดีครับบ่ต้องห่วงบรรทุกนี่ เอาไปแก้อ้อยแก้มันพี่น้องอยู่โลการแก้อ้อยแก้มันพี่น้องบ่ต้องห่วงเลยครับคัสซี่จริงนะครับพี่น้องนี่คัสซี่จริงคัสซี่มาจากห่างเดิมเลยรถนี่เห็นบ่นี่คัสซี่เป๊ะเป๊ะเป๊ะบ่ได้คัสซี่อีซูคัดแท้100%เลยเอาพี่น้องมามึงเอารถ เฟียงเดิมนะพี่น้องเฟียงมาน้ำมันรถเพิ่นใส่งานก็ของเก่าเพิ่นรักษาดีมากเลยพี่น้องเพิ่นรักษาดีมากเพิ่นก็คือหมายความว่าเพิ่นสิไปต่างประเทศเพิ่นสิไปทุกสิ่งทุกอย่างเพิ่นก็เลยขายผมก็เลยเอามาให้พี่น้องมาถือขายถือพี่น้องบ่ต้องห่วงครับสีบางเดิง เบิดรถยาว4 เมตร 30ตามห่างเป๊ะ บ่มีตัวมีตุ่ม เดี๋ยวสิติดเคียงติดหยังให้เบิ่งเคียงดีพี่น้องบ่ต้องห่วงเคียงบ่มีไอมีเฮาบ่มีหอน ให้พี่น้องเบิ่งพื้นเบิ่งตรงคัดซี่ดีซ้อมมาข้างล่าง ให้พี่น้องเบิ่งคนเนียบดิเนียบดิเนียบโชคมีเบิดเรียบร้อยเบิดบ่มันรถทางรถเพ่เด้พี่น้องรถดีๆเด้พี่น้อง รถดีรถดีไม่กันหมาเรียบร้อยไฟเบรกไฟขะเรียบร้อยออกเบิด เรียบร้อยเก็บเรียบร้อยแล้วพี่น้องของเหลวทั้งคันบ่ต้องห่วงเปลี่ยนเบิดเเนี่ยกระปุก ภาษาบ้านเฮาก็ว่าว่างกุญแจกับภาษาบ้านอีสานบ้านเฮาก็ว่ากระโปรงเงี้ย เนียบดีเนียบดีเนียบไปตามไปตามเลยเนียบบ่ว่าไงนี่ เนียบแท้ได้พุ่น มาพี่มาพี่มาพี่บัดนี้สิติดเคียงให้พี่น้องเบิ่ง ติดเคียงยงหัวให้เบิ่งเด้อพี่น้อง รีวิวครับพอรีวิวรถขายรถ รีวิวจากผ่านปฏิบัติงานจริง น้ำทงไห้ทงหน้าอันนี้ก็หน้าผมเองครับพี่น้อง ไปสิยกหัวขึ้นสตาร์ทเครื่องเลยให้พี่น้องเบิ่งเครื่องดีบ่ เครื่องมันดีบ่ พี่น้องสีว่างไหน มาเบิ่งโชค ให้พี่น้องมาเบิ่งใกล้พี่มาเบิ่งใกล้พี่น้องเบิ่งเลย เบิ่งดีบ่เครื่องมันดีสะอาดสะอ้านบ่นี่เบิ่งน้ำมันนี่ เครื่องมันสะอาดสะอ้านดีบ่ พี่น้องเบิ่ง คืนเดียวครับ ผมขาย คืนเดียว รถดีครับไม่ต้องห่วง มึง ผมไม่ควรออกพี่น้องควรผมไม่ออกเลยพี่น้องมึง ผมไม่ไอ้นี่เฮาเครื่องเงียบจริง แอร์นี่มีพี่น้องแต่ว่าของเขาเลยถอดความแอร์ออก พัดลมแอร์มีอยู่พี่น้องมักมีแอร์กับพี่น้องไป คือความแอร์ใส่มึงน้ำวนดีวะ น้ำวนฟอง น้ำวนดีพี่น้องน้ำวนดีครับ น้ำปกติครับผมมีผลไม่ยังครับน้ำผมมีไอครับ น้ำดีนี่เลย น้ำร้อยเย็นยังดีผมจะไม่ไหว ความเครื่องดีความของมันดีเบิ้งเครื่องดี เครื่องดีพี่น้องมึง เครื่องดีครับ อันนี้สิชี้พี่น้องมึงมา ผมขับผมจะขับเอง เดี๋ยวน้องใช่ครับมึง ผมต้องถือกล้องมานี่ เอาไปชี้มาสิเดี๋ยวสิให้น้องใช่ครับให้เบิ้งนะพี่น้อง เบิ้งดีครับรถบ่ต้องห่วงคัดซี่ดีหมอลมดีครับนี่ หมอลมดีเรียบร้อยเก็บรายละเอียดเรียบร้อย คัดซี่ดีพี่น้อง